ทีเด็ดตำานจอมยุทธ์ภูตถังซาน จากนิยายสู่การ์ตูนกลายเป็นแอนิเมชันชื่อดังและล่าสุดกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานคือหนึ่งในแฟรนไชส์ซีรีส์แนวแฟนตาซีจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับที่ถูกผลิตออกมาหลากหลายรูปแบบครับทั้งในเวอร์ชั่นของนิยายที่มียอดอ่านระดับพันล้านครั้งเลยครับแล้วก็เมื่อถูกดัดแปลงเป็นเกมออนไลน์นะครับก็กลายเป็นเกมยอดฮิตที่มีระบบน่าสนใจครับนอกจากนั้นยังถูกนำไปสร้างเป็นแอนิเมชันทำยอดวิวถล่มทลายครับ แต่วันนี้ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานถูกดัดแปลงเป็นซีรีส์ในรูปแบบคนแสดงแล้วครับแล้วก็ยังได้พระเอกสุดฮอตแห่งยุคอย่างเสี่ยวจ้านที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารมารับบทนำด้วยครับ ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเป็นผลงานการเขียนของนักเขียนหนุ่มที่มีชื่อว่าถังเจียซานฉ่าวนะครับที่แปลว่านายน้อยที่3แห่งบ้านสกุลถังตัวเขาเองเนี่ยเขียนงานนี้ขึ้นมาระหว่างปี 2008 จนถึงปี 2009 นะครับจนในปี 2012 เนี่ยนิยายเรื่องดังกล่าวทำยอดอ่านสูงไปถึง 55 ล้านครั้งครับแล้วก็มียอดขายฉบับเล่มเนี่ยทะลุไปถึง 10 ล้านเล่มครับ โดยในช่วงเวลานั้นนะครับผลงานนิยายเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสามารถทำเงินให้กับถังเจียซานฉ่าวมากถึง 33 ล้านหยวนหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ 150 ล้านบาทครับเรียกได้ว่าเป็นนักเขียนที่รวยที่สุดในวงการของตอนนั้นก็เป็นได้ครับ ปัจจุบันถังเจียซานฉ่าวอายุ 40 ปีนะครับซึ่งก็หมายความว่าเขาเขียนตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานออกมาตั้งแต่อายุตอนแค่ 20 กว่าๆเท่านั้นครับถือได้ว่าเป็นนักเขียนระดับซูเปอร์สตาร์ของวงการนิยายออนไลน์ยุคต้นๆของจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมนักเขียนนิยายออนไลน์ด้วยครับ ด้วยเนื้อหาที่ถังเจียซานฉ่าวเขียนออกมาในสไตล์นิยายแฟนตาซีจีนยุคใหม่แท้ๆนะครับโดยมีการหยิบเอากฎกติกามารยาทแบบวิดีโอเกมเข้าไปผสมผสานกับเรื่องราวแนวแฟนตาซีกำลังภายในแบบจีนโบราณครับทำให้ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานยิ่งถูกใจผู้อ่านที่เป็นวัยรุ่นครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่เท่านั้นนะครับแต่เวอร์ชั่นแปลภาษาอังกฤษของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานได้รับความนิยมไม่น้อยเช่นเดียวกันครับและก็ด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างแปลกใหม่ประกอบกับการสร้างเส้นเรื่องที่แข็งแกร่งก็เลยทำให้ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานถูกดัดแปลงออกเป็นการ์ตูนได้อย่างสบายๆครับทั้งในรูปแบบของการ์ตูนสำหรับอ่านและการ์ตูนแนวคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยครับ เคล็ดวิชาพิสดารปล่อยแสงรีกอสูรจินตนาการเหนือจริงสู่จอทีวี อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์แนวกำลังภายในหรือว่าแฟนตาซีธรรมดาธรรมดานะครับแต่เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีที่ผู้เขียนเนี่ยสร้างจักรวาลถังซานและกำหนดกติกาขึ้นมาใหม่ครับโดยเป็นการหยิบยกเอาองค์ประกอบสไตล์เกม RPG มาดัดแปลงเข้ากับเรื่องราวของนิยายจีนครับ ในจักรวาลของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเนี่ยจะเต็มไปด้วยวิชาพิสดารต่างๆมากมายสิ่งที่ไม่เหมือนกับนิยายกำลังภายในทั่วไปก็คือวิชาของตัวละครต่างๆในเรื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดครับและสามารถฝึกฝนเพิ่มเติมภายหลังได้จากการล่าสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ภูตนั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่าตัวละครสามารถเก่งขึ้นได้ด้วยการสะสมวงแหวนภูตจากการสังหารสัตว์ภูตครับซึ่งถ้ายิ่งอายุยืนเป็นพันปีเป็นร้อยปีก็ยิ่งจะมีวงแหวนมากขึ้นแล้วก็จะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆครับแววๆมาว่าในเรื่องราวเนี่ยมีสัตว์ภูตอายุเป็นแสนปีอยู่ด้วยครับ ทุกตัวละครเนี่ยก็จะมีสิ่งคล้ายๆกันครับนั่นก็คืออาวุธประจำตัวครับซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้เหล่าผู้เยี่ยมยุทธจะไม่ได้เรียกว่าจอมยุทธนะครับแต่จะถูกเรียกว่าเป็นวิญญาณยุทธตามสไตล์ของพลังในเรื่องนั่นเองครับ เห็นซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับคนดูหลายคนอาจจะคิดว่าพระเอกถังซานต้องมีพลังวิญญาณเจ๋งๆเท่ๆแน่ๆครับแต่คนเขียนเนี่ย create พอครับที่จะให้พระเอกของเรื่องใช้พลังวิญญาณที่เรียกว่าหญ้าสีครามพูดง่ายๆครับก็คือพลังที่จะมีต้นหญ้างอกออกมาจากมือครับเป็นพลังที่ดูไม่ค่อยรุนแรงเลยครับแต่กลับมีอะไรบางอย่างน่าสนใจครับ ดูแบบนี้พลังวิญญาณในตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานดูมีความเป็น Stand ในแบบของการ์ตูนโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษอยู่เหมือนกันนะครับแถมหญ้าสีครามของถังซานเนี่ยก็ยังดูคล้ายกับ Stand ของโจเซฟโจสตาร์พระเอกของโจโจ้ภาคที่ 2 ด้วยครับ โดยถังซานเปิดเรื่องขึ้นมาในหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเริ่มต้นฝึกวิชาวิญญาณครับจนผู้ใหญ่บ้านเห็นแววเข้าก็เลยส่งไปเรียนในสำนักวิทยายุทธแบบเป็นเรื่องเป็นราวครับจนได้พบกับเพื่อนและศัตรูที่มาคอยรังควานแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือถังซานกลับต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ระดับยุทธจักรด้วยครับ โดยตัวละครถังซานได้พบคำตอบว่าตนเองเนี่ยมีชาติกำเนิดไม่ธรรมดาครับพ่อที่เห็นดูบ้านๆเนี่ยจริงๆแล้วเป็นจอมยุทธหรือว่าวิญญาณยุทธผู้เร้นกายครับซึ่งตัวละครพ่อของถังซานเนี่ยเรียกว่าเป็นการเอาใจคอหนังจีนยุคเก่านิดหน่อยครับเพราะว่าได้เคนนี่บีตำนานบันเทิงจากฮ่องกงมารับบทเป็นพ่อของถังซานครับ จากอนิเมะชื่อดังสู่ซีรีส์สุดอลังการ ถังซานดำเนินเรื่องราวไปเรื่อยๆพร้อมๆกับเหล่าตัวเอกที่ต้องค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับพูดแบบนี้ดูไม่ได้ต่างกับซีรีส์กำลังภายในแฟนตาซีอื่นๆเท่าไหร่นะครับแต่ความจริงแล้วตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานมีความแตกต่างจากซีรีส์กำลังภายในที่ผ่านมามากพอสมควรแหละครับ เพราะอย่างที่บอกครับผู้สร้างได้พยายามเอาองค์ประกอบแบบเกม RPG เข้ามาผสมเอาไว้ในถังซานแบบเต็มๆครับไม่ได้มีการกักอะไรเลยครับซีรีส์ดำเนินไปแบบที่เหล่าตัวละครเอกต้องคอยเก็บเลเวลสะสมแหวนจากสัตว์วิญญาณแล้วก็ค่อยๆเก็บ skill ใหม่เรื่อยๆครับเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเอง ตัวซีรีส์ยังมีฉากที่น่าสนใจแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะเห็นในซีรีส์แนวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์เพื่อเก็บเลเวลที่คนเล่นเกมคงทำกันมาจนชินแล้วครับแต่พอมาอยู่ในซีรีส์เนี่ยถังซานกลับถ่ายทอดอีกมุมให้เราได้เห็นใจสัตว์ภูตเหล่านี้อยู่เหมือนกันครับที่อยู่ๆต้องมาโดนฆ่าเพียงเพื่อให้มนุษย์เก่งขึ้นเท่านั้นครับ ตัวซีรีส์เองมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเรื่องราวสมัยเป็นแอนิเมชันพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะตรงที่ซีรีส์ตัดเนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครเอกที่เป็นคนในยุคปัจจุบันและเดินทางมาสู่ดินแดนต่างโลกตัดออกไปหมดเลยครับ โดยให้ตัวละครเอกเนี่ยเป็นคนของโลกนี้เท่านั้นครับ เพื่อป้องกันความยุ่งยากแล้วก็ความไม่สมเหตุสมผลครับ แน่นอนครับว่าพระนางคือจุดขายสำคัญและก็เป็นจุดเด่นของซีรีส์ชุดนี้นะครับเพราะถังซานได้เสี่ยวจ้านผู้สร้างกระแสจากปรมาจารย์ลัทธิมารมาแสดงนำครับ หนุ่มฮอตที่เห็นหน้าตาใสๆแบบนี้แต่ความจริงอายุครบ 30 ปีในเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับเสี่ยวจ้านถือเป็นพระเอกระดับเครื่องหมายการค้าของซีรีส์แนวแฟนตาซีจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยหลังจากดังเป็นพลุแตกจากปรมาจารย์ลัทธิมารเสี่ยวจ้านก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องครับเมื่อปีก่อนเนี่ยได้มีการออกซิงเกิลเพลงออกมาครับทำยอดขายในระบบดิจิตอลสูงถึง 45 ล้านก๊อปปี้ครับซึ่งถามว่าเยอะไหมเนี่ยคือเยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียวครับเรียกว่าแซงหน้าทั้ง Shape of You ของ Ed Sheeran รวมทั้ง Despacito เพลงลาตินยอดฮิตของหลุยส์ฟอนซี่ไปแบบหน้าตาเฉยเลยครับ เสี่ยวจ้านยังมีผลงานการแสดงออกมาอีกมากมายนะครับแต่ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานพิเศษตรงที่เป็นการกลับมารับบทนำแบบเดี่ยวๆอีกครั้งหนึ่งครับ และคู่ขวัญของเสี่ยวจ้านในซีรีส์เรื่องนี้ก็คืออูเซวียนอีไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปจากวง Rocket Girl 101 กับการประเดิมงานซีรีส์เป็นครั้งแรกครับหลังครองตำแหน่งอันดับ 2 ในรายการประกวดไอดอล Producer 101 China ของจีนแผ่นดินใหญ่ครับและยังได้รับงานการแสดงเป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตของเธอครับหลังจากเคยแสดงหนังฟอร์มเล็กๆเอาไว้ก่อนที่จะดังอย่างทุกวันนี้ครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทำยอดวิวในจีนเนี่ยทะลุไปเกินกว่า 2,000 ล้านครั้งเรียบร้อยแล้วครับหลังจากออกอากาศมาได้เพียงแค่ 17 วันครับซึ่งตัวเลขเหล่านี้ยิ่งการันตีความฮิตของซีรีส์ได้เป็นอย่างดีครับ และแน่นอนครับว่าถ้าชอบเล่นเกมก็สามารถไปตามหาตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานฉบับเกมมาเล่นได้หรืออาจจะหยิบนิยายหรือการ์ตูนมาอ่านได้เช่นเดียวกันครับแต่ถ้าเล่นเกมไม่เป็นแค่เห็นเกมก็ท้อแล้วเนี่ยจำนวนการ์ตูนกับนิยายก็เยอะเหลือเกินเป็นร้อยเป็นพันตอนเนี่ยการติดตามตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานในรูปแบบของซีรีส์น่าจะเหมาะกว่าเยอะครับแถมได้ดูซีรีส์ฉบับพากย์ไทยเนี่ยรับรองว่าลื่นหูไม่ต้องมานั่งอ่านซับไตเติลรับรองดูกันได้เพลินๆแน่นอนครับ รับชมซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานได้แล้ววันนี้ครับทาง WeTV มีทั้งฉบับอนิเมะและซีรีส์คนแสดงที่มีทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยครับดูได้ทั้งทางมือถือแท็บเล็ตรวมทั้งสมาร์ททีวีครับ